ตั้งขึ้น ตั้งโต๊ะไปเลยโต๊ะเลยเปี้ยง หก หก ออกเออ ลูกเสิร์ฟเอ็ด มีลูกสูตรด้วย บ่ได้หันหนีดอกก็ถ่ายอยู่นั่นล่ะ แต่ถ่ายวิดีโอ